วันนี้พาไปดูการแถลงข่าวของทีมชาติไทยนะครับ โดยมาโน่ โพลกิ้งครับกุนซือทีมชาติไทยแถลงความพร้อมนะครับก่อนนำทีมช้างศึกลงแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน AFF Suzuki Cup 2020 เกมกลุ่ม A นัดที่ 2 กับเมียนมาในวันพรุ่งนี้ครับเวลา 19:30 น.นะครับก็คือเกมวันที่ 11 ธันวาคมครับ โดยมาโน่เนี่ยบอกว่านักเตะที่เข้ามาซ้อมกับทีมทีหลังก็คือเจชนาธิป สรงกระสินธ์และก็อุ้มธีราทรบุญมาทันที่เพิ่งเสร็จสิ้นภารกิจกับต้นสังกัดในเจลีกญี่ปุ่นอยู่ในสภาพความฟิตที่ดีครับอย่างไรก็ตามจะได้ลงสนามทันทีหรือไม่นั้นต้องวางแผนกันอีกครั้งในการซ้อมวันนี้นะครับเพราะไม่ง่ายในการเลือก 11 คนแรก ส่วนโจนาธานเข็มดีที่มีการมึนศีรษะและมีปัญหาเกี่ยวกับทางเดินอาหารต้องเช็คร่างกายครั้ง นอกจากนั้นครับมาโน่ยังพูดถึงเมียนมาคู่แข่งด้วยว่าถือว่าเป็นทีมที่ดีครับจากการได้ดูฟอร์มมา2เกมเป็นทีมที่เล่นเกมรุกนะครับกล้าเล่นไม่อุดมีกองกลางซึ่งครองบอลได้ดีแนวรุกก็อันตรายนะครับ ซึ่งมาโน่หวังว่าเมื่อเจอไทยเมียนมาจะเล่นแบบนั้นจะทำให้ไทยมีพื้นที่มากขึ้น แต่เมียนมาจะเล่นรุกหรือรับก็ไม่มีปัญหานะครับเพราะไทยได้เตรียมแผนไว้หมดแล้วแต่ก็จะไม่ประมาทและโฟกัสไปทีละแมตช์นะครับนี่เป็นการแถลงข่าวของมาโน่นะครับก่อนเกมไทยกับเมียนมาจะเริ่มขึ้นนะครับผมยังไปฟังการแถลงข่าวของอองตวนเฮนะครับกุนซือของเมียนมาด้วยนะครับเป็นกุนซือชาวเยอรมันนะครับ โดยอองตวนเฮเนี่ยกล่าวถึงทีมไทยว่าเป็นผู้เล่นที่มีทักษะความสามารถเฉพาะตัวที่ดีครับ โดยผู้สื่อข่าวต่างประเทศเนี่ยพยายามจะถามว่าอองตวนเฮเนี่ยจะใช้แผนใดในการประกบเจชนาธิปอย่างไงนะครับเพราะว่าเป็นผู้เล่นที่ความสามารถสูงนะครับก็ทางอองตวนเฮเนี่ยตอบว่า เขารู้คุณภาพของเจดีครับแต่ว่าเราใช้ทีมเวิร์กสู้กับไทยนะครับแล้วก็เกมนี้เขายอมรับว่าถ้าเมียนมาแพ้อีกเนี่ยอาจจะตกรอบแน่ๆแต่ก็จะไม่กดดันนะครับความกดดันไม่ได้อยู่ที่ฝั่งเมียนมาเขาว่าอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ทิ้งท้ายด้วยว่าแล้วดูกันว่าใครจะชนะในเกมนัดนี้นะครับก็จะแข่งขันวันพรุ่งนี้นะครับไทยกับเมียนมาวันที่ 11 ธันวาคมเวลา 19:30 น.ก็ทางช่อง 7 HD ถ่ายทอดสดเหมือนเคยนะครับก็ถือว่าเป็นเกมสำคัญครับอย่างที่เรียนไปว่าไทยพักมานานกว่านะครับพักมาถึง 5 วันนะครับขณะที่เมียนมาเนี่ยพักได้ 2 วันเองครับเพิ่งเตะเกมแมตช์ที่ 2 มาครับแล้วก็มาเจอกับไทยแมตช์ที่ 3 เลยเรามีเวลาพักมากกว่านะครับก็สดกว่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ เรื่องสดกว่าเนี่ยอาจจะ ไม่ใช่คำตอบสุดท้ายนะครับเพราะว่าทางฝั่งเมียนมาก็วางแผนมาที่จะรับมือกับไทยอยู่แล้วนะครับ ก็พรุ่งนี้นะครับอย่าลืมนะครับ 19:30 น.นะครับไทยกับเมียนมาครับในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนเกมนัดที่ 2 ไทยในกลุ่ม A นะครับแล้วก็เป็นเกมนัดที่ 3 ของเมียนมา สำหรับท่านที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับผมรบกวนกดปุ่มติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆในครั้งต่อไปและหากท่านมีข้อสงสัยหรือว่าอยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถทิ้งไว้ได้ที่ใต้ช่องคอมเมนต์นะครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ